สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมันนะครับคลิปนี้น้องว่านขอเป็นคลิปเดียวแล้วกันเนาะที่จะแต่งหน้านะครับน้องว่านขอแต่งหน้าเป็นแบบเจ๊แขกแหกปากนะครับน้องอยากกินขนมครกของเขามากเลยนะฮะแต่ม่อนอยู่ไกลมากเลยถ้าว่างจริงเดี๋ยวม่อนจะไปซื้อขนมเจ๊แขกนะครับก็นี่เลยเรามาแต่งหน้าแบบเจ๊แขกกันเลยนะครับเราไปกันเลยเราเห็นการแต่งหน้าของเจ๊แขกนะครับของเขาจะใช้แต่งแบบสีเข้มเลยนะครับไม่มีคำว่าเบลอเลยเราจะมาแต่งแบบแน่นๆกันเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมันจะลงรองพื้นก่อนนะครับเอาแบบแน่นๆไปเลยนี่เลยนะครับเจ๊แขกจะแต่งแบบเน้นๆแบบสีเข้มๆแบบปิดปีชเดี๋ยวมันขอเกลี่ยรองพื้นสักหน่อยนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณต่อไปนะครับมันจะใช้แป้งรอง คือชอบการขายของพี่แกมากเลยว่าอยากจะพูดแบบอย่างนั้นได้อะแบบแหกปากลองดูอะแต่อันนี้มันไม่ได้คนมันเยอะแบบยังไงล่ะเข้าใจไหมว่าข้างบ้านมันติดกันมันก็เลยจะยามตอนกลางคืนจะแหกปากไม่ได้เลย คือทั้งเสียงอะไรวุ่นวี่วุ่นวายเข้ามากันหมดเลยเหนื่อยใจ นะครับโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงอายแชโดว์กันเลยนะครับผมของเจ๊แขกเนี่ยเป็นแบบเข้มๆหน่อยแบบสีจ้าบจ้าบเขาบอกว่าถ้าสีไม่แดงไม่มีแรงเดินเราก็ต้องเอาแบบเข้มๆไปเลยนะครับนี่นะของเขาจะทาออกมาประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลองทาก่อนนะครับ เลิศ skill การทาของเขานี่คือเลิศมากเลยนะฮะดีมาก นี่เลย ที่ว่าเห็นมาคือทาแบบนี้แหละคือเลิศมากเลิศจริงๆเลยนี่เห็นไหมมันจะสวยมากเลยมันทำแบบตลกไม่ได้อะตัดคลิปแบบตลกตลกไม่ได้คือมันงงกับการตัดคลิปของตัวเองมันงงมากอะนี่เลยนะฮะ นี่เลยจากนั้นนะฮะนวลจะเกลี่ยให้มันดีๆก่อนโดยใช้สีดำนะครับเกลี่ยใต้ตานิดนึง นี่นะครับคือเลิศ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกันว่าใช้เป็นสีฝุ่นนะครับนี่เราจะใช้เป็นคิ้วสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับจากนั้นนะฮะม่อนจะทาลิปนะครับเดี๋ยวสักครู่เราไปทาลิปกันนี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละทาปากแล้วนะครับจากนั้นนะฮะนวลหาดอกไม้หาอะไรไม่เจอนวลเลยจะเอาลูกกระตานี่แหละมาติดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวม่อนไปติดลูกกระตาสักนิดหนึ่งก่อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่เลยคือ <sighs> ภูมิใจที่ได้แต่งเหมือนเจแขกก็อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่หรอกแต่เราจะมาเพิ่มเติมเติมแต่งอะไรหลายอย่างนะครับนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ม่อนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่อีกสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ